คุณหลอกดาว
ยามี เอาใหม่แป๊บนึง ฉันอยากกินอันนี้เพราะฉันเห็นว่าดังมากค่ะ อิ่มเกิน ไม่น่ากินไปหมดแล้ว นี่นะคะเราสามารถทำอย่างนี้นะคะ
งำ
อร่อยมากๆแล้วก็ ทั้งอันเลยค่ะ ร้อนจังเลยค่ะแม่
ร้อนเหรอคะเฌอแตม
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะเฌอแตมแม่มีนี่ค่ะนี่
กระติกน้ำแข็งช่วยฉันไม่ได้หรอกค่ะ
แม่ไม่ได้จะเอากระติกน้ำแข็งมาช่วยแม่จะเอาของในกระติกน้ำแข็งมาช่วยเฌอแตมค่ะ
อ๋อ
เห็นเฌอแตมร้อนๆอย่างนี้แม่ก็สงสารนะคะแม่เลยไปซื้อขนมอร่อยๆที่เย็นเจี๊ยบ
จากไหนเหรอคะ
จากดองกิมาฝาก้
โอ
เฌอแตมสนใจขนมแบบไหนก่อนคะแม่มีแบบเย็นสุดๆเย็นกลางๆเย็นน้อยหน่อยเย็นน้อยหน่อย
เย็นกลางๆค่ะ
ถ้าเย็นกลางๆนะคะแม่มีนี่มานำเสนอค่ะ อะไรอะคืออะไรวะ
อะไรอะ
เยลลี่รสพีชเป็นเยลลี่ถุงตั้งๆแบบนี้นะคะแม่เห็นเฌอแตมมาชอบกินอะไรที่เป็นถุงตั้งๆแบบนี้แล้วช่วงเนี้ยแม่ก็เห็นเฌอแตมชอบกินอะไรที่เป็นรสพีชแม่ก็เลยซื้อมาฝาก
เปิดยังไงเหรอคะ
เคาะสามทีแล้วมันจะเปิดออกมาค่ะ ไม่ใช่หมุนสิคะหมุน
เสร็จแล้วค่ะ
มาชิมกันดีกว่า
อร่อยมาก
จริงเหรอปกติที่เฌอแตมซื้อกินในเซเว่นนั่นรสอะไรอะลิ้นจี่ปะ หอมมาก อืมอร่อยแม่ว่าเขาใช้กินลดความอ้วนน่าจะได้นะ
มา
ถุงหนึ่งสี่สิบเจ็ดแคลอรี่อะ
เยอะจัง
ไม่เยอะน้อยถ้าเราหิวหิวกลางคืนเราย่องมากินสักซอง ก็ไม่ ก็ไม่น่าจะอ้วนอร่อยใช้ได้ อันนี้ผ่านชอบเย็นกลางๆไปแล้วนะคะต่อไปอยากได้เย็นแบบไหนคะ
เย็นๆค่ะ
เย็นจัดเลยปะ
จัดๆค่ะ
ถ้าเย็นจัดต้องเจอนี่ค่ะไอติม
ว้าว
เมลอนกับพีชนะคะตอนที่เห็นนะแบบว่าชอบตัวกระปุกมาก
คิมเอาพีชนะคะไม่เอาเมลอน
ตามสบายค่ะเขียนว่า melon ball ไอศครีมนะคะ
ตั้งหนึ่งร้อยแคลอรี่เนี่ยเยอะไหม
จริงเหรอไม่ใช่นี่หนึ่งร้อยกรัม
แคลอรี่
อ๋อจริงด้วย
เยอะไหม
อันนี้ค่ะให้แม่หน่อยอันนี้เขียนว่า peach ball ice cream frozen นะคะ
ไม่เจออันนี้
อันนี้ไม่อ้วนค่ะอันนี้ไม่มีแคลอรี่
เปิดเลยค่ะนี่คือหน้าตาของกล่องนะคะไม่เหมือนพีช นี่ค่ะ
มีร่องก้นบ้าง <laughs> พี่ชอบมีร่องเหมือนก้น
ไม่มี
นั่นไงก็ตรงนี้ไม่ใช่ร่องหรอ
อันนี้เป็นที่เปิด
ขอดูหน่อยอ๋อของพีชเขาเป็นลูกกลมๆธรรมดาหรอ ว้าวหน้าตาดีหนึ่งร้อยแคลอรี่อ้วนไหมอะไม่อ้วนเท่าไหร่หรอก
ฉันจะทำให้มันดูเรียบๆนะคะ
ชิมสิ
ว้าวทุกคน
เปรี้ยวเหรอทำไมทำงั้นนะ
มันเปรี้ยวฉันไม่ชอบอ่ะ
อ่ะแม่ชิมเอานี้ไปเปิดให้แม่หน่อยแม่เปิดไม่สุดอะไรอ่ะเฌอแตมทีเดียววางเลยอ่ะอย่างนี้ก็ไม่อ้วนแน่กินทีละคำอย่างเงี้ยนี่นี่นะคะเป็น
อันนี้ดูแปลกค่ะมันเป็นสีเขียวนะคะแล้วมันก็เป็นแบบมันอยู่ผิด
<laughs> มันกลิ้งไง
มันกี้ ฉันต้องว้าว
อืมอืมรสชาติอ่อนๆมากหวานน้อยหอมพีชเนื้อไม่ได้เป็นเนื้อไอติมที่แบบครีมครีมอ่ะออกแนวเกล็ดๆน้ำผลไม้เลยแบบเนี้ย
อืมอันนี้อร่อย อืมอร่อยอ่ะ
ทำไมไม่อร่อยแล้วแต่เมลอนถ้วยน่ารักอ่ะตัวถ้วยเขามีลายด้วยแล้วก็มีจุกข้างบนแบบเป็นก้านลูกเมลอนน่ะ
ดมพอ
อืม อะไรเนาะ คล้ายๆกันคือว่ารสชาติอ่อนๆนะคะหวานไม่มากกลิ่นเมลอนอ่ะชัดกว่าตัวกลิ่นพีชสองอันนี้ชอบอันไหนหรือไม่ชอบ
ฉันชอบเมลอน
จริงๆแม่ชอบทั้งคู่นะอันเนี้ยต่อไปค่ะเหลือแบบเย็นกลางๆกับเย็นน้อยๆเย็นน้อยๆนะคะก็คือดังงอ
น้อยน้อย ยามี
ตอนไปญี่ปุ่นเฌอแตมก็ชอบซื้อกินน่ะแล้วเขาก็หน้าตาแบบนี้เลยแพ็คกงแพ็กเกจแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะคือจำชอบกินแบบไม่มีซอสค่ะ เพราะว่ามันชิวี่
แปลว่าอะไรอ่ะ
หนึบหนับ
แบบไม่มีซอสอะเหรอแล้วมีซอสมันไม่หนึบหนับเหรอ <laughs> อะไรเล่ารสชาติไม่เหมือนกันเหรอชอบรสชาติแบบไม่มีซอส
อืม
แม่
รสชาติเหมือนลูกชิ้น
ไม่ใช่ไม่ได้เหมือนลูกชิ้นเลยอันเนี้ยเหมือนแป้งโมจิแม่รู้สึกเหมือนกินขนมเข่ง
ถ้าเกิดเราคิดเลือกรสชาติอันไหนแล้วเราก็ได้กลิ่นมันมันจะรสชาตินั้นเลยมันมันไม่มีรสชาติ
อันนี้ เป็นแป้งเฉยๆเลยอะไม่มีไส้ค่ะ อืมเหมือนกินขนมเข่งอะ จริงๆแป้งอารมณ์ขนมเข่งอะเนียนๆหนึบๆแน่นๆนะคะ อืม
อ้าว เอ้า
รสชาติเดียวกันไหม
เกี่ยวกันนะ
สีแดงอ่ะมันหวานกว่ามันมีกลิ่นของความเป็นสีแดงอ่ะ กลิ่นน้ำแดงอ่ะมีรสหวานน้ำแดงนิดๆน่ะสีขาวจะจืด
ปกติฉันไม่ชอบสีเขียวสุด
หรอคืออร่อยนะคะแตมกินได้ไงสามลูกไม่อิ่มเหรอ
อืม
แม่ลองสีเขียว
อิ่มเกินไม่น่ากินไปหมดแล้ว
กังงอกินไม้หนึ่งก็อิ่มเพราะแป้งแน่นๆเลยเต็มๆสีเขียวกับสีขาวคล้ายๆกันเลยสีเขียวไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ต่อไปค่ะมาเหลือเซตความเย็นน้อยกันแล้ว นี่
ว้าว
นี่
ว้าว
นี่
ว้าวหมดแล้วใช่ไหมคะ
นี่
ว้าว
นี่
โอเคค่ะฉันอยากกินอันนี้เพราะฉันเห็นว่าดังมากค่ะ
เรียกกันว่าเค้กกระป๋องคือเค้กที่อยู่ในกระป๋องแบบนี้นี่เราเห็นเป็นชั้นเค้กเลยเป็น layer
ใช่ค่ะถ้าเกิดไปญี่ปุ่นนะคะจะเห็นแบบเป็นแบบเป็นตู้ไหมเออเป็นตู
ตู้เย็น
้ เป็น
ตู้กด
ตู้ ตู้กดที่เป็นแบบชั้นๆเลยอะค่ะแบบมีวานิลาสตรอเบอรี่ shortcake มี
มีหลายเค้กกระป๋องแบบหลายรสเหรอ
มีหลายเค้กเฌอแตมเคยเห็นรสส้มด้วย
เฌอแตมเชื่อไหมแม่ไม่เห็นตู้ที่เฌอแตมพูด
ก็ตอนที่เราไปห้างไง
<laughs> แล้วแม่ไปไหนอะ
ที่เราไปดูตรงร้านสตูดิโอกิปปี้อะตรงสตูดิโอกิปปี้ตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีร้านตู้เค้กอยู่ตรงนี้จำได้
อืมอืม อืมแม่ไม่ได้ดูอ่ะแต่ว่าที่ดองกิอะค่ะเขามีเค้กกระป๋องแล้วคือไม่ต้องไปญี่ปุ่นเลยแม่เห็นเขาเอาเข้ามาสองรสนะคะอันนึงอ่ะเป็นอะไรนะสตรอเบอรี่ชีสเค้กปะ
ใช่ค่ะ
หรือสตรอเบอรี่สักอย่างสตรอเบอรี่
shortcake
สักอย่างแต่เป็นสตรอเบอรี่ <laughs> และนั่นคือสิ่งที่แม่อยากกินแต่ว่า
บอด
ถูกค่ะเหลืออันเดียวคืออันนี้รสทีรามิสุซึ่งจริงๆแล้วอ่ะแม่ไม่ค่อยถนัดรสนี้เท่าไหร่
ทำไม
เท่าที่กินมาหลายที่แม่ก็เฉยๆกับเค้กอันนี้นะทีรามิสุ
ฉันไม่เคยกินทีรามิสุ
หลายๆคนชอบแล้วเขาก็เป็นเค้กที่ดังมากด้วยนะคะ เปิดไม่ออกหรอกเธอ
เอาไว้แป๊บนึง
อะไร
เปิด นี่นะคะทุกคน
อร่อยอะดิกินไม่หยุดเลยอะ หรือยังไม่รู้
อืม
อร่อยหรอ
รสชาติเหมือนนูเทลล่า
นูเทลล่าเหรอ มันมีหลายชั้นมากเลยอะ อืม
มีแต่ครีม
ตรงสีขาวค่ะครีมล้วนๆเลยอะเนื้อเค้กจะเป็นตรงสีน้ำตาล
นั่น
สีน้ำตาลนี้คืออะไรอะน้ำตาลนี้กับน้ำตาลนี้ต่างกันยังไงอร่อยดีอร่อยดีเอออันนี้โอเคนะแต่แม่คิดว่าถ้าเป็นสตรอเบอรี่อะต้องถูกใจยิ่งกว่านี้
ช็อกโกแลต ใช่ สตรอเบอรี่ฉันเห็นนะคะมันมีสตรอเบอรี่อยู่แบบข้างในด้วย
ใช่เขาเป็นลูกสตรอเบอรี่สดๆแบบผ่าเป็นชิ้นๆนะคะวางรอบๆเลยอะแล้วก็มีครีมแต่อันนี้ก็อร่อยก็ไม่ผิดหวังอร่อยกว่าที่คิดกินง่ายด้วยใส่ตู้เย็นแต่แม่ว่าพอเราเปิดกินแล้วอะเก็บได้ไม่นานนะต้องรีบกินให้หมด
จมอิ่มตังโงะอะค่ะ
ก็ควรอิ่มนะต่อไปนะคะพายแท่งอันโด่งดัง
นี่นะคะพายแท่งที่ตามเคยเห็นเขาพูดกันมาแบบทุกที่แล้วนะคะ
คือคนคุยเรื่องนี้กันเยอะเนาะว่าอร่อยแต่ว่าเรายังไม่เคยซื้อมาทานนะคะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แม่ซื้อมามีรส
ใช่ ชีสพาย stick พายพุดดิ้งนมแท่ง
นมแท่ง
สตรอเบอรี่ชีสพายแท่งค่ะบลูเบอร์รี่ชีสพายค่ะ
เราจะเริ่มจากอันนั้นก่อน
เออฉันใจเริ่มกับบลูเบอร์รี่ชีสพาย
เฌอแตมทำไมไม่เคยคิดเหมือนแม่เลยแม่คิดว่าเราควรจะเริ่มจากชีสพายแท่ง
นี่นะคะทุกคนฉันจะกินแล้ว
เอากระดาษเอาก่อนนะเธอ แม่เราเป็นห่วงความเฟอะฟะของเฌอแตมมาก อ้าปากกว้างๆแง้ม ทำไมอะอะไรเขาบอกรสนี้อร่อยมากนะ
ยังไม่ได้ลองไส้หรอ
อืมแม่ชิมสิ
อร่อยไหม
อืม คุณหลอกดาว
ยัมมี่
ถ้าคนชอบบลูเบอร์รี่อาจจะชอบแต่แม่รู้สึกว่าบลูเบอร์รี่เขาเยอะเยอะจริงๆก็เลยเปรี้ยวไปนิดนึงอ่ะ
เฌอแตมลอง original ก็ได้
เออแม่ว่าต้องเราต้องเริ่มจาก original แม่บอกแล้ว
original
งั้นแม่แกะนี้เลยละกันนะอันนี้คือ
พุดดิ้งค่ะ
พายพุดดิ้งนมแท่ง
อืม
อันนี้น่าจะอร่อย อันนั้นอร่อยปะ <laughs> ก็จะเต็มอื้อสมัยถึงว่ากินแล้วเฮ้ยเขาทำดีนะเขาแพ็คมาเป็นถุงเล็กๆอ่ะพอดีการกินครั้งหนึ่งคือมันไม่เยอะไปนะคะแล้วก็ฉีกง่ายด้วยอ่ะไม่ต้องมีกรรไกรเลยอ่ะเป็นไงมั่ง
อร่อยจริง
แม่ว่านี้ค่ะเหมือนจะเป็นนมข้นเลยอ่ะ
น้ำเคี้ยวจนเมื่อยปากหมดแล้วอะ
อืม อะไรนะ
น้ำเคี้ยวจนเมื่อยปากหมดแล้ว
เดี๋ยวจะเมื่อยปากงั้นหยุดต่อไปแม่กินเอง
ต้องขอดมนะคะ
อันนี้เป็นนมข้นอยู่ข้างบนนี่ นี่มันต้องอันนี้แม่ว่า
อร่อยไหมคะ
อืมชอบอันนี้มาก
อืมอืม
อร่อยไหม อันนี้เป็นพุดดิ้งอะค่ะข้างใต้นมข้นอะเป็นพุดดิ้งวานิลาหวานๆอันนั้นแม่ชอบแม่ฟินอันเนี้ยต้องเป็นคนชอบชีสแบบเธอตามเธอตามชอบไหมอันเนี้ยชอบใช่ป่ะ
ชอบ ก็ เอาจริงๆเวลาแบบ
อืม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 
คือถ้าเกิดซื้ออันนี้ใช่ไหมคะ มันก็ดีเวลาเราจะเป็นแบบไปทำงานใช่ไหมแล้วก็แบบพกกินเราไม่ต้องแบบมีพายใหญ่ๆนี่นะคะเราสามารถทำอย่างนี้นะคะแล้วก็
อืม
เอาอันนี้มา เอามันออก
งำ
อืมถ้าเกิดเราอร่อยมากๆเราก็ ทั้งอันเลยค่ะ
อันเนี้ยชีสข้างในอ่ะก็คล้ายๆกับอันนมข้นอันนี้แหละป่ะเหมือนกันไหมแต่อันเนี้ยเขามีนมข้างบนต่อไปสตรอเบอรี่เฌอแตมเขามีเนื้อสตรอเบอรี่วางอยู่ด้วยเนี่ย
ค่ะ ใช่แม่กินเลย
นี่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 เขามีเนื้อสตรอเบอรี่วางอยู่ด้วยนะคะจะเปรี้ยวไหมเนี่ย อืม
อร่อยไหม
โอเคอร่อยอร่อย
อร่อย
สำหรับแม่นะแม่ชอบอันที่เป็นนมสุดนะคะแล้วรองลงมาคือสตรอเบอรี่รองลงไปคือ original แล้วก็ชอบน้อยสุดคือบลูเบอรี่ใช่ไหม
เฌอแตมชอบ original มากที่สุดนะคะ ลองไปเป็นโนพุดดิ้งแล้วฉันจะไม่เกรดสองตัวนี้ค่ะ
ไม่ให้คะแนนสตรอเบอรี่บลูเบอรี่เฌอแตมเฌอแตมบูลลี่นะฮะเฌอแตมบูลลี่เขาได้ยังไงเนี่ย
ไม่ให้คะแนน ไม่ชอบ
ฮะ
โอเคค่ะแล้วชอบอันไหนมากที่สุดวันนี้
อันนี้
เหมือนกันค่ะ
เพราะว่ากินง่ายอร่อยไม่อ้วน
เอาเอาจริงๆฉันชอบดังโกะสุด
เอาดังโง่เหรอถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะคอมเมนต์ไว้เยอะๆเดี๋ยวแม่กับเฌอแตมจะมาทำให้ดูกันอีกนะวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ